สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราจะมาอวดบอนสีสวยๆที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเพื่อนๆก็ต้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านนี้นะคะ กดติดตามกดถูกใจได้เลยนะคะ แล้วก็เรามี Open Chat นะคะ หรือว่า LINE Group แล้วค่ะ สามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าร่วมหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันใน LINE Group ได้เลยค่ะ ไปรับชมกันดีกว่าค่ะ วันนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แม้จะเป็นหน้าฝนแต่อากาศอบอ้าวทุกวันเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกนะคะ เรามาดูบอนสีกันค่ะ นี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ อันนี้ก็เป็นชายชนของเรานะคะ ก็แต้มแดงทุกต้นเลยนะ ชายชนของเราเนี่ยป้ายแดงทุกต้นเลยค่ะ มาดูนี่ค่ะต้นนี้ค่ะ อันนี้คือเพชรเจ็ดสีนะคะ ของเรานี่เขาด่างขาวนี่นะคะ สวยมากเป็นบอนด่างที่ สวยไปอีกแบบนะคะ ด่างขาวเพชรเจ็ดสีของเราก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ ใบใหญ่แล้วค่ะ ใบใหญ่กว่ามืออีกนะคะ สวยมากเลย และนี่ค่ะเพชรมณฑลนะคะ ใบเขาจะเป็นกัดสีแดงนะคะ เส้นเขากระดูกและเส้นเขาสีดำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เพชร มณฑลของเราเนี่ยนะคะ มีแต้มเขียวตรงนี้ค่ะ หรือว่าที่เรียกว่าด่างเขียวนะคะ ก็สวยมากๆเลยนี่นะคะ แต้มเขียว แต้มด่าง เขียวทุกใบเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ และต้นนี้ค่ะ ต้นเล็กนี้ แต่นี้ก็โตมากมากกว่าเดิมนิดนึงนะคะ อันนี้คือพรหมพิมานค่ะ เวลากัดสีเนี่ยเขาจะสวยหวานมากนะคะ มีสีขาว สีชมพู สีเขียวอยู่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มี ผ้าเล็กๆสีขาวด้วย หรือว่าเป็นต้นที่สวยหวานอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ และต้นนี้นะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์ค่ะ ของเราก็ใบใหญ่แล้วนะคะ ดูสิคะ ตอนแรกเราเอาไว้นอกตู้นะคะ เขาดูไม่ค่อยงาม แต่พอย้ายมาไว้ในตู้เนี่ย เขาดู งามแล้วก็สีกัดสีสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เขากำลังแทงหลอดใหม่ ต่อมานะคะ ต้นนี้ค่ะ บอนสีนะคะ ลูกไม้พัทยาค่ะ เป็นบอนที่อยู่ในตับจังหวัดและเมืองนะคะ ลูกไม้พัทยาก็สวยมากๆเลยค่ะ ต้นเขาก็ใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ และต้นนี้นะคะ เป็นบอนสีที่เรายังไม่ทราบชื่อค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆทราบชื่อเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่ากระดูกและเส้นเขาเนี่ยเป็นสี แดงอมชมพูนะคะ ออกไปทางเลือดหมูหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีผ้านะคะ ผ้าเม็ดใหญ่สีชมพูกระจายอยู่ตามใบค่ะ สวยมากๆนะคะนี้เรายังไม่ทราบชื่อค่ะ ต่อมามาดูทางด้านนี้บ้างนะคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่านาราทัศน์ค่ะ เราได้ไปดูใน YouTube ช่องหนึ่งมาเนาะ เห็นว่าเขามีบอนสีต้นนี้เนี่ย ลักษณะเหมือนกับของเราเลยค่ะ แล้วเขาบอกว่าชื่อนาราทัศน์ทำให้เราได้ทราบชื่อนะคะ ว่าต้นนี้ชื่อนาราทัศน์ค่ะ นาราทัศน์เนี่ยก็จะมีบอนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเอกราชเนี่ยก็จะคล้ายๆกับนาราทัศน์เหมือนกันค่ะ แต่ว่า เอกราชเนี่ยจะไม่มีกัดสีชมพูนะคะ แต่ว่านาราทัศน์เนี่ยจะมีกัดสีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะเป็นบอนขาว กระดูกและเส้นสีเขียวก็ตัดกันสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะใบนี้ตัดสีชมพูเยอะเลยค่ะใบนี้ ต่อมาต้นนี้นะคะ ลายไทยค่ะ เป็นชมพูหวานอีกแล้วนะคะ สวยไม่แพ้กันเลย และต้นนี้นะคะก็คือยุทธหัตถีค่ะ ใบเขาจะเป็นแบบว่าลายมีความดุดันน่าเกรงขามนะคะ สวยงามทุกต้นเลยนะคะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะบอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งนำมาอวดเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆมีต้นไหนแล้วบ้างคะหรือว่ากำลังอยากได้ต้นไหนอยู่ และถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้ต้นไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูในที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ได้นะคะเผื่อว่าเรามีบอนสีไปแบ่งปันเพื่อนๆที่นั่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขกับการปลูกบอนสี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย